สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า กี่ หมายถึง เครื่องทอผ้า จักตอก หมายถึง เอาคมมีดผ่าไม้ไผ่ให้เป็นเส้นแบนบางสำหรับใช้ผูกมัดหรือสานสิ่งต่างๆ ดอกบุก หมายถึง ดอกของไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง เวลาบานส่งกลิ่นเหม็นมาก หน้าแล้งต้นตายเหลือหัวอยู่ใต้ดิน หัวกินได้ใช้ทำยาได้ ไม้กระบอก หมายถึง ไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อน เล้า หมายถึง คอกสำหรับให้สัตว์อยู่ เช่น เป็ด ไก่ วิ่งชนภาพที่ เล่นเกมสนุกสนุกแล้วเรามาฟังเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันเลยนะครับ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมัง ปูสะเมแลปูนางกะปูมังปูทะเล
เสียงท่องหนังสือดังเจ้ยแจ้วมาจากแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วง พัดเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง จึงรีบเดินตามเสียงเข้าไปหา เห็นพ่อนั่งสานตะกร้าอยู่บนแคร่
คุณพ่อทำอะไรเหรอครับ
ก็สานตะกร้าไงล่ะลูก
แต่เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงคนท่องหนังสือ ใครเป็นคนท่องครับพ่อ
พ่อเองแหละเป็นคนท่อง ถามทำไม ลูกสนใจเหรอ
ฟังน่าสนุกดีครับพ่อ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ คุณพ่อไปจำมาจากไหนเหรอครับ
จำมาจากหนังสือเรียนน่ะ สมัยพ่อเป็นเด็กต้องเรียนหนังสือนี้ พ่อเลยจำได้ พัดเข้าไปนั่งข้างพ่อ แล้วมองมือของพ่อที่ยังคงสานตะกร้าไม้ไผ่ได้อย่างคล่องแคล่ว พ่อของพัดอายุสามสิบปีแล้ว พ่อเคยบอกพัดว่าตะกร้าไม้ไผ่ใช้ดีกว่าตะกร้าพลาสติก เวลาสานตะกร้าพ่อมักจะร้องเพลงหรือท่องบทร้อยกรองอย่างอารมณ์ดี พ่อบอกกับพัดว่าบทร้อยกรองที่ท่องไปเมื่อครู่นำมาจากหนังสือประถมกอกา หากพัดสนใจพ่อจะสอนให้ท่อง พัดยิ้มอย่างพอใจ ขยับเข้าไปนั่งใกล้พ่อมากขึ้นอีก พัดเพิ่งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามยังอ่านหนังสือได้ไม่มาก โดยเฉพาะคำยากๆ มะยมยังอ่านไม่ค่อยคล่อง เวลาพ่อว่าง พัดจะมาให้พ่อสอนอ่านหนังสืออยู่เสมอ แล้วพ่อก็ท่องให้พัดว่าตามทีละวรรค
แม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมัง ปูสะเม แลปูนางกะปูมังปูทะเล เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกระจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เรไม่สู้ดี ปฐมกอกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ
น้องๆครับ ฟังเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันพอสมควรแล้ว เรามาพักระบายสีภาพตามจินตนาการกันนะครับ ระบายสีรูปภาพตามจินตนาการกันแล้ว เรามาฟังเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันต่อเลยนะครับ พอท่องกลอนแม่กอกาจบ พ่อก็ขึ้นแม่กก แม่กก เป็นคำที่ตัวกอไก่สะกด พ่อท่องแล้วทำเสียงกระแทกกระทั้นเป็นจังหวะ พัดร้องตามอย่างสนุกสนาน จากนั้นพ่อก็เปลี่ยนเสียงร้องเป็นทำนองแปลกๆที่พัดไม่เคยได้ยินมาก่อน
คุณพ่อร้องเป็นทำนองอะไรครับ ผมไม่เคยได้ยิน ฟังน่าสนุกจังเลย
สมัยก่อนยังไม่ค่อยมีครู คนที่ช่วยสอนหนังสือเด็กๆคือพระสงฆ์ เด็กๆจะมาเรียนหนังสือกับพระที่วัด ท่านก็สอนให้พวกเราอ่านเป็นทำนอง มีทั้งจังหวะสนุกเร้าใจ และจังหวะช้าเนิบนาบ พัดรู้สึกแปลกใจมาก เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนสมัยก่อนจะอ่านหนังสือได้เป็นจังหวะและทำนองไพเราะสนุกสนานอย่างนี้ เอาล่ะ ต่อไปเรามาฟังบทหนึ่งที่ไพเราะเหมือนกัน บทนี้มีชื่อว่านกแสกนกกระสา ตั้งใจฟังให้ดีนะ นกแสกนกกระสา แกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมากแลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุกปลาดุกดัก แลปักหลัก แลครกสาก ชักเสาเอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก ปลูกกี่ไว้ทอหูก ลูกมะดูก ลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปลอก ไม้กระบอก แลดอกบุก นกมีปากแลมีปีก ผ่าไม้ซีกให้แตกหัก ไปปะพวกที่รัก ได้รู้จักทักเรียกแขก เด็กๆดูกระจก อย่าให้ตกมันจักแตก ปลูกเผือกผัก ถากหญ้าแพรก หญ้าคาแฝก อย่าให้รก ข้าวเปลือกแลข้าวสุก เลือกปลาดุก ทำห่อหมก ด่าทอต่อตีชก ถูกศอกอก หกถลา พัดร้องตามพ่อจนจบ พัดรู้สึกสนุกเพราะบทอ่านที่ท่องมีจังหวะคึกคัก พ่อก็พลอยสนุกตามไปด้วย พ่อบอกว่ายังมีแม่กง น่าเสียดายจังเลยนะครับ ตอนนี้เวลาใกล้หมดลงแล้ว ในครั้งต่อไปเรามาฟังเรื่องสนุกสนุกกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้เราไปพบกับเกมสนุกสนุกกันก่อนดีกว่า เลือกคำที่ขาดหายไป เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาฝึกอ่านบทกลอนแม่กอกาและแม่กกพร้อมๆกันนะครับ แม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี นกแสกนกกระสา แกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมากแลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุกปลาดุกดัก แลปักหลัก แลครกสาก ชักเสาเอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก ปลูกกี่ไว้ทอหูก ลูกมะดูก ลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปลอก ไม้กระบอกแลดอกบุก นกมีปากแลมีปีก ผ่าไม้ซีกให้แตกหัก ไปปะพวกที่รัก ได้รู้จักทักเรียกแขก เด็กๆดูกระจก อย่าให้ตกมันจักแตก ปลูกเผือกผัก ถากหญ้าแพรก หญ้าคาแฝก อย่าให้รก ข้าวเปลือกแลข้าวสุก เลือกปลาดุก ทำห่อหมก ด่าทอต่อตีชก ถูกศอกอก หกถลา ฝึกอ่านกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนจากกันวันนี้ เรามาดูสาระความรู้และทำกิจกรรมสนุกๆกันนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หนังสือประถมกอกาเป็นแบบหัดอ่านและเขียนภาษาไทยของเด็กสมัยก่อน โดยมีตั้งแต่มาตราแม่กอกาไปจนถึงมาตราแม่เกย เมื่อน้องๆได้รับสาระความรู้ที่น่าสนใจกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เสียงท่องหนังสือที่พัดได้ยินเป็นเสียงของใคร จากบทร้อยกรองแม่กอกา ข้อใดไม่ใช่สัตว์ที่กล่าวมาในบทร้อยกรอง คนสมัยโบราณเรียนหนังสือกับใคร บทร้อยกรองแม่กกใช้คำที่ผสมด้วยพยัญชนะตัวใด ข้อใดเป็นชื่อบทร้อยกรองที่มีคำในมาตราแม่กก แม่ วันนี้ได้ฟังบทกลอนมาตราแม่กอกาแม่กกไปแล้ว คราวหน้าเราจะมาฟังพ่อท่องมาตราแม่กงกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ